เพาะปลูกผักชีในกระถางในหน้าร้อนเนี่ยค่ะ ขึ้นง่ายโตเร็วเราจะไปดูกันเลย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาเพาะปลูก ผักชีนะคะ ผักชีนะคะก่อนที่เราจะปลูกเนาะเราก็จะแช่น้ำ ไว้ประมาณ1หรือ2ชั่วโมงนะคะเมล็ดผักชีนะคะยายปังก็แช่น้ำเอาไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูดินกันก่อนเนาะ ก็จะปลูกใส่กระถางนะคะ ยายปังก็ปลูกใส่ล้อยางรถยนต์นะคะเป็นดินเก่า ที่เราใช้ปลูกพืชผักของเราแล้ว นะคะแล้วก็พรวนดินก่อน วันนี้นะคะยายปังก็จะใช้ปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยขี้ไก่เนาะ ใส่ลงไปเลย นะคะก็จะมีพวกแกบด้วย นะคะเพราะว่าเขาจะโรยที่ตามคอกหรือเล้าไก่ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ยายปันใช้ผสมดินปลูกค่ะก็คือเปลือกไข่นะคะเปลือกไข่ของเราเนี่ยค่ะที่เราทำกับข้าวเราก็เก็บไว้วันละลูกสองลูกเนาะก็ได้เยอะเองค่ะ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะเปลือกไข่นะคะเรา มาบดขยำขยำแบบนี้เลยนะคะ เราก็เทผสมลงไปเลย เปลือกไข่นะคะเราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมทำให้ดินของเรานะคะร่วนซุย เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะกับดินที่มีอยู่แล้วในกระถางนะคะเป็นดินเก่าเนาะท่านผู้ชมจะใช้ดินถุงก็ได้นะคะ ก็จะมีธาตุอาหารแล้วเนาะ เมล็ดผักชียายปานก็แช่น้ำเอาไว้แล้วนะคะเราก็จะมาทำการโรยนะคะเมล็ดผักชีลงในกระถางเลยค่ะ ยายปานก็จะใช้โรยเลย ปลูกเอาไว้ทานนะคะเพราะว่า เราชอบกินผักอะไรแล้วก็ปลูก เอาไว้เลยเนาะ ปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ ปลูกง่ายมาก พอเราโรยเมล็ดผักชีเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ดินกลบค่ะ นะคะอันนี้เป็นดินที่ผสมแกบดำนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีแกลบดำแบบนี้ ไม่ต้องผสมก็ได้ค่ะ ใช้ดินล้วนๆไปเลย แต่ดินก็ ให้ละเอียดหน่อยเนาะ พอดีมีแกลบดำอยู่ เราก็จะใช้ฟางคลุมนะคะ ส่วนฟางนี้ยายปังก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 5 หรือ 10 นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีฟางคลุมนะคะ ใช้ขุยมะพร้าวแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เราต้องแช่น้ำด้วยนะคะ เราเอาฟางแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ฟางนิ่มแล้วก็จะคลุมง่ายด้วยค่ะ แล้วก็ฟางเนี่ยค่ะเขาจะเก็บความชื้นเนาะ ปลูกผักชีในหน้าร้อนนะคะ เราก็ให้หน้าดินเนี่ยค่ะ อย่าแห้ง เราจะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ คลุมก็ได้ เราใช้ฟางคลุมเอาไว้แบบนี้นะคะ แต่เราก็ต้องรดน้ำทุกวันด้วยค่ะ ทำให้หน้าดินชุ่มชื้น ผักชีของเราก็จะงอกเร็ว นะ ส่วนผักชีนะคะ ปลูกได้ทุกฤดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะคะ ปลูกได้หมดเลย แต่เราต้องรู้ด้วยนะคะ ถ้าปลูกในหน้าร้อนนะคะ เราไม่ให้หน้าดินนะคะแห้ง ให้ความชุ่มชื้นเขาตลอด เราต้องรดน้ำทุกวันด้วยนะคะ เพราะปลูกง่ายๆนะคะ ผักชีนะคะ เราชอบกินผักอะไร แล้วก็เอาเมล็ดนี่แหละค่ะมาหว่านไว้เลยนะคะ ในกระถาง เราก็ใช้น้ำรดให้ชุ่มเลยนะคะ จะรดช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะ เพาะปลูกผักชีนะคะ ในหน้าร้อนนะคะ ปลูกไม่ยากเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณค่ะ